คาดการณ์อากาศหนาววันที่ 25 จนถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2563 หนาวจัดประหลัดบอกค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศประจำวัน ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe Tida Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ คาดการณ์อากาศหนาวเย็นจากโมเดลของ ECMWF ของฝั่งยุโรปนะคะ วันที่ 25 จนถึง 26 พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นสังเกตก็ตามภาพนั่นก็คือเส้นสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะกำลังปานกลางถึงกำลังค่อนข้างแรงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน จะทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกมีอากาศเย็น อุณหภูมิจะลดลงประมาณ 1-4 องศาเซลเซียส ประกอบกับมีลมแรงค่ะ ระมัดระวังกันด้วย ส่วนในวันที่ 27 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 1 ธันวาคม มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ถึงแรงมากแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก มีอากาศหนาวเย็นถึงหนาวเลยนะคะ อุณหภูมิลดลง 3-5 องศาเซลเซียส และมีลมแรง ก็เตรียมตัวเสื้อกันหนาวและดูแลสุขภาพตัวเองให้เรียบร้อยค่ะ วันที่ 2-3 พฤศจิกายนนะคะ มวลอากาศเย็นหรือหย่อมความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรง ปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก มีอากาศเย็นกับมีลมแรงค่ะ ปีนี้ก็ค่อนข้างหนาวดูแลสุขภาพเตรียมอุปกรณ์กันหนาวให้พร้อม ใครจะไปเที่ยวไหนก็เช็คสภาพอากาศนิดนึงนะคะ มาต่อกันที่พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 2563 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วยสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้มีกำลังแรงทำให้ภาคใต้ตอนล่าง มีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่สะสมไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงมากกว่า 3 เมตรจ้ะ ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ส่วนเรือเล็กควรงดออกฝั่งตั้งแต่วันที่ 25 ไปจนถึง 30 พฤศจิกายน 2563 อันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง มีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านประเทศมาเลเซียในช่วงวันนี้ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ ก็ระมัดระวังกันด้วย มาเช็คสภาพอากาศที่ภาคเหนือกันเลย ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 16-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้ะ ภาคอีสานจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-17 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้ะ กี้ปักหมุดเพิ่มเติมให้คุณเสาวรสนะคะ บ้านโป่ง วันนี้ไม่มีฝน มีก็ตอนเที่ยง 0.1 มิลลิเมตรกี้ว่าไม่น่าจะตกเลยนะคะ เพราะปริมาณน้ำฝนเล็กน้อยมาก อุณหภูมิช่วงเช้า 24 องศาเซลเซียส ช่วงกลางวัน 31 องศาเซลเซียส และช่วงเย็นประมาณ 28 องศาเซลเซียสจ้ะ ภาคตะวันออกจะมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งสูงประมาณ 2 เมตรจ้า ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงประมาณ 2 เมตรจ้า ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ จะมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กี้ปักหมุดเพิ่มเติมให้กับ ธนบุรีนะคะ ฝั่งธนวันนี้ไม่มีโอกาสฝนตก อุณหภูมิช่วงเช้า 25 องศาเซลเซียส ช่วงกลางวัน 32 องศาเซลเซียส และช่วงเย็นอยู่ที่ประมาณ 28 องศาเซลเซียสค่ะ คุณสวรส ต่อกันที่สมุทรปราการนะคะ วันที่ 25 นั่นก็คือวันนี้ไม่มีฝนเลยนะคะ คุณพัชนี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียสในช่วงเช้า ช่วงกลางวัน 32 องศาเซลเซียส และช่วงเย็นประมาณ 27 องศาเซลเซียสค่ะ ก็ดูแลสุขภาพนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ กี้ขอเน้นย้ำในส่วนของประกาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกฉบับที่ 3 นะคะ เรื่องเตือนภัยฝนตกหนักภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีผลกระทบตั้งแต่วันนี้ถึง 28 พฤศจิกายน 2563 พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักได้แก่จังหวัดชุมพรและสุราษฎร์ธานี พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ก็อย่างที่บอกไปเนื่องจาก มีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ และหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ใกล้เกาะบอร์เนียวประเทศมาเลเซียนะคะ ซึ่งจะส่งผลทำให้วันที่ 25-28 พฤศจิกายน 2563 บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ก็ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่กี้พูดไปเมื่อกี้นี้ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก ฝนที่สะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีกำลังแรง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ชาวเรือก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และเรือเล็กก็ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 25 26 27 28 พฤศจิกายน 2563 เพื่อความปลอดภัยนะคะ มาทบทวนกันอีกรอบสำหรับอากาศหนาว อากาศหนาวก็จะหนาวเย็นมากกว่าปกติในปีนี้นะคะ และช่วงวันที่ 25-26 อุณหภูมิจะลดลง 1-4 องศาเซลเซียส 27-1 ธันวา อุณหภูมิลดลง 3-5 องศาเซลเซียส ช่วงนี้จะค่อนข้างหนาวเลยค่ะ และวันที่ 2-3 ธันวาคม อุณหภูมิก็จะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ ก็เตรียมตัวรับอากาศหนาวได้เลย ใครที่หนาวแล้วมาคอมเมนต์มาพูดคุยกับ Tida Channel ได้ ก็มีเพื่อนๆแจ้งเข้ามาว่าหนองบัวลำภูหนาวแล้วสำหรับคลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย